สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ สดใส วันนี้จะพาทุกท่านมา ทงไฮทงหน้านะจ้า อ่า ตรงนี้กะเป็นหน้าวาน ไถพ่วนเรียบร้อยแล้วก็วาน ไอ้วานเสร็จแล้วก็ไถกบทีเดียวนะคะ ลดต้นทุนว่าปีนี้จะผลผลิตเป็นยังไง เมื่อนี้กะ มาปลูกบักแตงมืออื้อนะจ๊ะ มันจะเป็นพื้นที่หน้า พื้นที่แบบรกร้างเนาะก็เลยมาไถเพื่อไปหายดินมันว่างเปล่า ก็เลย มาปลูกบักอื้อบักแตงนะจ๊ะ เห็นปะคะ นี่นี่ เตรียมไว้ นี่ค่ะ บักแตงโม ภารกิจเช้านี้นะคะ ก่อนที่ จะไปทำมะม่วงอบแห้งต่อนะคะ พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ